ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมา test ตัวเอจเลสนะคะ ตรงนี้เราจะทาลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ใต้ตา เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ดียังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะบีบ อ่า ไม่ได้ใช้เยอะนะคะ นิดเดียวนะคะ หนึ่งหลอดนะคะ จะใช้ได้ สี่ถึงห้า ครั้ง ก็จะแตะๆไปนะคะ ตรงนี้พี่ก็จะมีริ้วรอยนะคะ ที่อยู่ตรงหน้าผากด้วยนะคะ นี่เราก็จะแตะๆ ส่วนตรงร่องแก้มนี่ก็สามารถทำได้นะคะ พอแตะร่องแก้มเราก็จะยกยกนิดนึง
ใครที่มีโต๊ะของวันที่สิบหก สิบเจ็ดเอามาลงแต้มได้นะฮะ ใครที่มีโต๊ะของวันที่สิบหก สิบเจ็ดเอามาลงแต้มได้นะ
จากนี้ไปนะคะ เราก็จะอยู่นิ่งๆนะคะ ดีนะคะ เห็นไหมตรงนี้ค่ะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ตรงหน้าผากพี่เขานะคะ ไม่เห็นริ้วรอยเลยค่ะ หายไปเลยค่ะ เดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ